อีกด้านหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ทางกทมก็พยายามที่จะจัดระเบียบแผงค้าโดยเฉพาะในพื้นที่ถนนราชดำเนิน โดยเฉพาะที่บริเวณย่านคลองหลอด วันนี้อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นภาพผู้ค้ารวมตัวกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ค่อยพร้อมที่จะเดินทางไปอยู่ในพื้นที่ค้าที่กทมจัดให้พื้นที่ใหม่ค่ะ และพยายามเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและขยายอายุเวลาการย้ายแผงค้าด้วย ติดตามรายงานจากคุณพงเมธล่องเส้งค่ะ
ทุกๆเย็นตลอดแนวถนนริมคลองหลอดถูกจับจองด้วยผู้ค้าที่นำแผงค้ามาวางขายจนเต็ม แต่เย็นวันนี้ไม่เป็นเช่นนั้น ผู้ค้ารวมตัวกันแสดงความไม่พอใจ เมื่อวานนี้ตำรวจทหารและเทศกิจประกาศห้ามไม่ให้ใช้ถนนริมคลองหลอดแห่งนี้ค้าขาย เป็นไปตามมาตรการจัดระเบียบแผงค้าถนนราชดำเนิน และก่อนหน้านี้ศาลฎีกาประสานไปยังคสช.ให้ขอคืนพื้นที่ เพราะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ ผู้ค้าจำนวนไม่น้อยเห็นว่ามาตรการนี้สร้างความเดือดร้อน เพราะไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าจึงไม่ทันตั้งตัว แม้จะมีความพยายามจากกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เชิญตัวแทนผู้ค้าชี้แจง แต่ผู้ค้ามองว่ากทม.ไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเสนอความคิดเห็น กทม.ยืนยันให้ผู้ค้าตลาดคลองหลอดทั้งหมด แจ้งความจำนงย้ายแผงค้าไปยังสถานที่ที่จัดไว้ให้ ได้แก่ตลาดประชานิเวศเขตจตุจักร ตลาดนัดมีนบุรีเขตมีนบุรี ตลาดนัดสนามหลวง2เขตทวีวัฒนา และตลาดราชบูรณะเขตราชบูรณะ แต่ไม่มีผู้ค้าคนใดปฏิบัติตาม เพราะเดินทางไกลและที่ขายไม่เพียงพอ 16 กรกฎาคมนี้คือวันที่กทม.ขีดเส้นตายให้กับผู้ค้าต้องย้ายออกจากถนนริมคลองหลอด แต่ผู้ค้าทั้งหมดยังยืนยันจะเรียกร้องให้ผ่อนปรนมาตรการนี้
คืออยากจะขอไปทางผู้ใหญ่ว่าที่ตรงเนี้ยเขาเอาไปใช้งานพวกพ่อค้าแม่ค้ายอมให้เอาไปใช้งานแต่ว่าขอระยะเวลาที่การเตรียมตัวได้ไหมสัก3 เดือน6 เดือนหรือปีหนึ่งให้พ่อค้าแม่ค้าได้เตรียมตัว ที่จะหาตลาดใหม่แต่ว่าช่วงเวลาแค่คืนเดียวอ่ะผมว่ามันเร็วไป
เราลงทุนไปอ่ะพี่แล้ววันหนึ่งอ่ะแบบตอนบ่ายโมงเงี้ยมาบอกเราว่าขายไม่ได้แล้วนะวันนี้ตำรวจทหารจะลงไม่ให้ขายแล้วซึ่งไม่ได้มาบอกล่วงหน้าหรือมาแจ้งเตือนอะไรเราก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะพี่ไม่มีมาแบบประชาสัมพันธ์อะไรไม่มี คือแบบอยู่ดีๆก็ลงมาเลยใบปลิวก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคืออยู่ดีๆแบบลงมาเลยบอกว่าเป็นคำสั่งว่าจะจัดระเบียบคือจัดระเบียบที่อื่นเนี่ยก็ยังให้ขายใช่ป่ะพี่เราแบบเราไม่ขายในถนนก็ได้จะให้เราขายริมฟุตบาทก็ได้เราก็จะเบียดเบียดกันเพราะว่าเราก็อยู่กันมาเหมือนครอบครัวแล้วอยู่มา 4-5 ปีแล้วก็แบบรู้จักกันผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยพวกพ่อค้าแม่ค้า
ก่อนหน้านี้ผู้ค้าตลาดคลองหลอดส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าที่วางแผงขายบริเวณทางเท้ารอบๆสนามหลวงแต่หลังจากสนามหลวงปรับภูมิทัศน์ผู้ค้าทั้งหมดจึงถูกย้ายมาอยู่ริมคลองหลอด และให้ขายได้ทั้งกลางวันกลางคืนจนเมื่อไม่นานมานี้กทม.ขอความร่วมมือให้ขายได้เฉพาะช่วงกลางคืนคือตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาจนถึงตี 3 เท่านั้น การเจรจาล่าสุดเจ้าหน้าที่ผ่อนปรนให้วางแผงขายได้เพียงสวนสาธารณะด้านหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมเท่านั้นแต่ผู้ค้าก็เห็นว่ายังไม่ใช่การแก้ปัญหาและยังมีผู้ค้าอีกจำนวนมากที่ไม่สามารถวางแผงขายได้เพราะพื้นที่ไม่เพียงพอ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงว่าการคัดค้านเพราะอาจมีผู้ค้ารายใหญ่ที่มีแผงค้าหลายแผงกลัวเสียผลประโยชน์ และยืนยันกทม.จะเดินหน้าจัดระเบียบต่อไปตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพื่อคืนทางเท้าให้กับประชาชนและผู้สัญจร หากฝ่าฝืนจะมีโทษปรับทันทีไม่เกิน 2,000 บาท หงเมลองเซ็ง ThaiPBS รายงาน